สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ก็สวัสดี สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอโทษเนาะ เห็นไหม เห็นไหม วันนี้ วันนี้ขอพลัง ขอโชคลาภจาก เอ่อ เซียนแปะใช่ไหมคะ ใช่ไหม เป้พูดถูกไหม ถ้าผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เอ่อ วันนี้เอา เอาปู่ เอาปู่หลวงปู่หมุนขึ้นหิ้ง <coughs> อ่า มาดู เมื่อวานนี้ เอ้ย เอ้ย ลืมให้ดู ให้ดูเมื่อวานนี้ก่อนเนาะ เมื่อวานนี้ ให้ลองสาม มันมาสามสี่กับสามศูนย์เนาะ เป้ให้หนึ่งสาม ห้าสองสาม แล้วก็ อืม เนี่ย สามสี่ สี่สาม ตัววินก็มาอยู่เนาะ แต่ว่าตัวเจาะเราไม่มีเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเนาะ มาเอาใหม่ วันนี้มาช้า ทุกคนคะมาช้า แต่มาพร้อมด้วยเลขเด็ดอะค่ะ เมื่อคืนนี้เป้ว่าเป้ขอพรนะ เป้ว่าเป้ฝันดีขอพรเนาะ เดี๋ยววันนี้นะ จริงๆนะ จริงๆใจเป้นะ อยากจะให้ อยากจะให้ ไม่กี่หางหรอก แต่ว่า เออ มาช้าแล้วยัง วันนี้เด่นของเรา เด่นสี่ รองสาม มี สี่สาม สี่หนึ่ง สี่สี่ สาม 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 สามห้า สี่ห้า สองสาม หนึ่งสาม แล้วก็ สามตัว เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่ง สี่สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ วิน สาม สอง ห้า หนึ่ง สี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ขอให้ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็ที่เข้ามาดูใหม่เนาะ ก็ขอให้เป็นวันโชคดี แต่เมื่อคืนนี้เป้ฝันดีมากเลยนะคะ ฝันดีจริงๆ ก็ขอให้รับเงินทุกคนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ วันนี้เป้ชอบตัวนี้ ชอบสองหางนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ